นักกฎหมายฟาด กสทช.ปล่อยเลขารักษาการนาน ชี้ไร้มืออาชีพ ถ่ายบอลโลก IPTV จอดำ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.ณัฐวุฒิ วงศ์เนียม นักกฎหมายมหาชน กล่าวถึงกรณี กสทช.มีมติเอกฉันท์ กสทช.ทวงเงิน หกร้อย ล้านจาก กกท.กรณีถ่ายทอดฟุตบอลโลกว่า กสทช.เป็นองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นกฎหมายที่ตราขึ้นให้เป็นไปตามความในมาตรา หกสิบ แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กสทช.มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนโดยมีสำนักงาน กสทช.เป็นหน่วยงานธุรการซึ่งได้รับโอนบรรดากิจการทรัพย์สินสิทธิหน้าที่หนี้พนักงานและลูกจ้างรวมทั้งงบประมาณมาจากสำนักงานกทช.ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาต่อมาวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีคณะกรรมการ กสทช.จำนวน สิบเอ็ด คน ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากสาขาต่างๆที่ผ่านการสรรหาและคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นก่อนที่วุฒิสภาจะมีมติคัดเลือกภายในกรอบระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดจนได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เข้าดำรงตำแหน่ง กสทช.เพื่อให้มีอำนาจในการกำกับดูแลกิจการสื่อสารของประเทศอย่างเต็มรูปแบบดร.ณัฐวุฒิกล่าวว่าเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติตามภารกิจกฎหมายกำหนดให้บุคลากรของสำนักงาน กสทช.มีเลขาธิการ กสทช.เป็นผู้ดูแลและสนับสนุนการขับเคลื่อนภารกิจอันนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและก่อให้เกิดการแข่งขันโดยเสรีและอย่างเป็นธรรมหน่วยงานธุรการเลขาธิการ กสทช.เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดปัจจุบันมีนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรองเลขาธิการ กสทช.รักษาการแทนเลขาธิการ กสทช.ปัญหาว่าบอร์ด กสทช.ได้ปล่อยให้เกิดสุญญากาศในการบริหารงานของหน่วยงานธุรการ กสทช.คือเลขาธิการ กสทช.ว่างลงแต่ปล่อยปละละเลยไม่แต่งตั้งเลขาธิการ กสทช.คนใหม่เพื่อมาทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารในองค์กร กสทช.จึงเกิดคำถามหลายประเด็นดังนี้ หนึ่ง ตำแหน่งเลขาธิการ กสทช.เป็นตำแหน่งสำคัญสูงสุดในหน่วยงานธุรการบอร์ด กสทช.ปล่อยให้ตำแหน่งว่างลงโดยไม่มีการสรรหาบุคคลเข้ามาทำหน้าที่แทนในตำแหน่งเลขาธิการ กสทช.หรือสรรหาแต่ปล่อยระยะเวลาให้ตำแหน่งเลขาธิการ กสทช.ว่างลงเนิ่นนานโดยไม่แต่งตั้งคนใหม่แม้จะมีผู้รักษาการตำแหน่งเลขาธิการ กสทช.ก็ตามย่อมไม่เกิดเสถียรภาพเป็นผู้นำองค์กรและขัดหลักเจตจำนงสุจริตของผู้บริหารในองค์กร กสทช.
และมาตรการส่งเสริมความโปร่งใสและป้องกันการทุจริตในองค์กรเพราะตำแหน่งเลขาธิการกสทช.จะต้องคัดเลือกจากบุคคลผู้มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถเชิงประจักษ์ที่สำคัญจะต้องซื่อสัตย์สุจริตกระบวนการตัดสินใจในการบริหารงานเป็นสิ่งสำคัญการปล่อยให้เก้าอี้เลขาธิการกสทช.ว่างไม่เร่งรีบสรรหาและแต่งตั้งใหม่ย่อมมีผลกระทบต่อการขับเคลื่อนองค์กรกสทช.และความเชื่อมั่นของประชาชนเพราะกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรคมนาคมมีผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนดังจะเห็นได้จากการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายขาดการบริหารวางแผนขาดยุทธศาสตร์ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดและขาดการป้องกันเป็นผลให้โทรทัศน์ระบบบอกรับสมาชิก ไอ พี ที วี จอดำจึงเกิดคำถามจากภาคประชาชนว่าคณะกรรมการบอร์ดกสทช.ไม่เร่งรีบแต่งตั้งตำแหน่งเลขาธิการกสทช.คนใหม่เพื่อประโยชน์ของบุคคลใดหรือไม่อย่างไรขาดความเป็นมืออาชีพในการบริหารงานกสทช.หรือไม่ประเทศชาติเกิดความเสียหายหรือไม่อย่างไรขัดแย้งกับภารกิจสำคัญของกสทช.หรือไม่หากพิจารณาถึงภารกิจสำคัญของกสทช.เป็นผู้ดูแลและสนับสนุนการขับเคลื่อนภารกิจอันนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและก่อให้เกิดการแข่งขันโดยเสรีและอย่างเป็นธรรมควรจะชี้แจงให้ประชาชนรับทราบ สอง ปัญหาการใช้อำนาจของบอร์ดกสทช.อนุมัติให้กกท.ยืมเงินหกร้อยล้านโดยไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักขององค์กรการเรียกเงินคืนภายใน สิบห้า วันพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายแม้จะเป็นคำสั่งทางปกครองแต่ขณะเดียวกันมติการเรียกเงินคืนดังกล่าวสับขาหลอกเพื่อป้องกันถูกดำเนินคดีอาญาฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แต่ในเชิงบริหารองค์กรถือว่าขาดความเป็นมืออาชีพเป็นการตัดสินใจผิดพลาดหรือไม่แม้กกท.ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดกฎมัสแครีเรียกคืนไม่ได้ก็ตามต้องไปฟ้องเพิกถอนคำสั่งที่ศาลปกครองการปล่อยให้เกิดสุญญากาศไร้หัวฝ่ายบริหารไร้ทิศทางไม่แต่งตั้งเลขาธิการกสทช.คนใหม่ตั้งข้อสังเกตว่าการปล่อยระยะเวลาให้เนิ่นนานไม่แต่งตั้งเลขาธิการกสทช.คนใหม่มีนัยยะอะไรหรือไม่ขณะนี้สังคมและประชาชนทั่วประเทศเฝ้าจับตามองอยู่แม้ภารกิจสำคัญของกสทช.ตำแหน่งเลขาธิการกสทช.เป็นแม่งานหลักขององค์กรและตำแหน่งสำคัญการปล่อยให้ตำแหน่งว่างลงไม่รีบสรรหาและแต่งตั้งคนใหม่มาทำหน้าที่อาจเกิดผลเสียมากกว่าผลดีเพราะทำให้ประเทศชาติได้รับความเสียหายเพราะกสทช.จะต้องรักษาผลประโยชน์ของรัฐดร.ณัฐวุฒิกล่าวด้วยว่าแม้วันนี้กสทช.จะออกประกาศฟอร์มทีมรับโทรคมนาคมยุคใหม่คาด สาม ปีมูลค่าตลาดพุ่ง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านเตรียมตั้งคณะกรรมการดูแลธุรกิจ โอ ที ที เต็มตัวหลังเทรนด์เทคโนโลยีวิ่งไปสู่ตลาดใหม่เพื่อให้ผู้ประกอบการรับ license ไม่ถูกเอาเปรียบทั้งเรื่องบำรุง รักษาโครงข่ายภาษี แต่ภาพรวมขององค์กรย่อมเกิดสุญญากาศ เหมือนสภาพไม่ต่างจากผีไร้หัว ขาดแผนยุทธศาสตร์ ดังจะเห็นได้จากการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย หากกสทช.ภาครัฐทำไม่ได้ ก็ควรให้ภาคประชาชนที่มีศักยภาพประมูล ย่อมสร้างรายได้เข้ารัฐมากกว่า หากพิจารณาถึงค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งพันหกร้อย ล้านแล้ว ไม่ต้องไปต่อรองราคาให้เสียเครดิตประเทศไทย ความเป็นนักบริหารมืออาชีพ ย่อมที่จะรักษาผลประโยชน์ของรัฐมากกว่า แต่เท่าที่เห็น ระยะเวลาเหลือ สาม วันสุดท้ายกระชั้นชิด ทำให้ประชาชนลุ้นกันทั้งประเทศ ว่าจะได้ดูฟุตบอลโลกหรือไม่ ถึงได้รวบรวมเงินไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ ถามว่ามีศักยภาพเพียงแค่นี้หรือไม่อย่างไร แม้จะให้กกท.เป็นผู้ดำเนินการก็ตาม ในส่วนการฟอร์มทีมกสทช.เหมือนขายฝัน เพื่อดึงเวลาไม่แต่งตั้งเลขาธิการกสทช.คนใหม่ ย่อมเกิดความเสียหายมากกว่าผลดีต่อประเทศชาติโดยรวม แล้วประชาชนจะคาดหวังจากกสทช.ได้อย่างไร นี่คือคำถามของประชาชนที่ฝากถามมา แม้ฟุตบอลไทยไม่ได้ไปฟุตบอลโลก แต่อย่าให้คนไทยเสียโอกาสลุ้นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย